เรามันต้องมีบุญสัมพันธ์กันมันถึงพูดกันง่ายและมันต้องมีความสนิทชิดเชื้อกันมาตั้งแต่อดีตชาติ มันถึง หนุนให้เจ้าของเก่านั้นเนี่ยมีรายได้ดี ปัจจัยเงินทองต่างๆก็หลั่งไหลเข้าบ้านเขา นั่นก็แสดงว่ามันมันน่าจะเป็นลูกเป็นหลานเขาในอดีตชาติ นับจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นเหตุทำให้ มีช่องทางได้ทำมาหากิน อันนี้ก็คือลักษณะของคำว่าเทพ คำว่าเทพคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันจะไปจูนกันในลักษณะเช่นนั้น พอไปไปมามา ไอ้นี่กลับมาบ้านถามว่าเฮ้ยมึงไปไหนมาจะไปทำงานอยู่กับป้าทางนู้นทางนู้นแหละ อ้าวมึงไปตั้งแต่เมื่อไรอ้าวก็ฉันไปตอนฉันไปไหว้หลวงพ่อนั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละเขาชวนฉันทำงานเลย แล้วเขาต้องการที่จะตำแหน่งหนึ่งไหมเขาไม่เอาแล้วเขาเอาแค่คนคนเดียว ถามว่าเงินเดือนเป็นหมื่นแล้วก็ได้หมื่นกว่าหมื่นกว่าไปเรื่อยๆ ถามว่า ทุกคนก็อยากได้อะ มันไม่ต้องไปใช้สมองมากอ่ะ จะแห่กันไปสมัครกับเขาเขาก็ไม่เอา เพราะทำไมล่ะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนี้เนี่ยมันมีเอาไว้คอยบางอย่าง แต่ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อคอย บุคคล ที่ค้นหาความจริง แต่มันมีเอาไว้เพื่อรอคอยคนใดคนหนึ่งที่มันมีบุญสัมพันธ์กัน ฉะนั้นเทพเทวดาต่างๆเนี่ยมันเป็นของที่ประมาทมันไม่ได้ มันมีความเชื่ออยู่นะ มีความเชื่ออยู่ ทีนี้พอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นอย่างนี้แล้วก็ต้องมาวกขึ้นมาว่า อ่า อย่างกับที่ลูกหลานเนี่ย ที่มีโอกาสได้มานั่งอยู่อย่างนี้ ไอ้ที่มานั่งอยู่อย่างนี้มานั่งฟังอยู่อย่างนี้แล้วก็มาร่วมสร้างร่วมทำอย่างนี้เนี่ย คือหนึ่ง ต้องการอยากจะให้ ความยิ่งใหญ่ ซึ่งพระชัยวรมันที่เจ็ดในสมัยนั้นเนี่ยที่ท่านเปรยเอาไว้นั่นเนี่ย คือให้สมบูรณ์แบบที่สุด ถามว่าชัยวรมันที่เจ็ดไม่ใช่ ท่านคือพระโพธิสัตว์ ท่านคือองค์มหาจักรพรรดิตัวจริง แห่งราชวงศ์วรมัน ตั้งใจแค่นั้นแหละครับแค่นั้นไม่ต้องไปคิดอะไรมากแค่นั้นแหละครับไม่ต้องไม่ต้องนั่นนะ แค่นั้นแหละแล้วก็ หานั่นเลยหาที่นั่งเลยท่านอาจารย์ ทีนี้พอเป็นในลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บ พอเรามานั่งอย่างเงี้ย เพราะ ไอบารมี และชื่อ ที่พระพุทธเจ้าพระสมณโคดมที่ท่านตรัสเอาไว้ตั้งแต่ สองพัน กว่าปีเนี่ย ว่า คนที่จะมาต่อจากท่านจริงๆเป็นพระพุทธเจ้านั้นก็คือพระศรีอริยเมตไตร แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้บอกนะว่าพระศรีอริยเมตไตรจะไปเกิดตรงไหน ท่านไม่ได้บอก จะรู้ได้เฉพาะแต่บุคคลผู้มีความใกล้ชิดกับท่าน ที่จะรู้ได้ เพราะถ้าท่านเปรยอย่างนั้นขึ้นมานี่ก็มาเลยคราวนี้ แต่ทีนี้ ศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย เป็นศาสนาที่แปลกที่สุด ที่ไม่เหมือนครับ ที่แปลกยังไงนี่ ท่านเป็นคนที่รับภาระทั้งหมด คือท่านบำเพ็ญมากแล้วก็รับภาระทั้งหมดเลย อย่างลูกหลานที่นั่ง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 อย่างเงี้ย ต้องไปกินบุญบารมีเก่าของพระศรีอริยเมตไตรนะ เพราะในศาสนาของท่านนั้นเนี่ย ในยุคนั้นเนี่ย ไม่มีคนไม่มีคนจน ไม่มีคนขี้เหร่ ไม่มียาจกขอทาน ไม่มีเชื้อโรคไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย ทุกคนสมบูรณ์กันหมด ก็แสดงว่า ทุกคนไปเกิดในยุคนั้นเนี่ยไปกินบารมีเก่าไปกินบารมีของท่าน แต่ท่านก็จะแบ่งแยกประเภทนะ เอาเดือนนี้ท่านจะไปโปรด คนนี้เดือนนี้จะไปโปรดคนนี้เดือนนี้จะไปโปรดคนนี้ ท่านก็จะไปโปรดเป็นเดือนเดือนเดือนไป แต่ทีนี้ในแต่ละเดือนนี้เนี่ยมันก็จะมีคนไม่เหมือนกัน เขาเรียกว่า ความเป็นเลิศ เขาจะเรียกว่าความเป็นเลิศ ความเป็นเลิศไม่เหมือนกัน และการสร้างบุญมาก็ไม่เหมือนกัน ความเป็นเลิศอันนี้เอาบุญสิบบาท ความเป็นเลิศอันนี้บุญร้อยหนึ่งความเป็นเลิศอันนี้เนี่ยบุญห้าร้อย บุญพันบุญหมื่นบุญแสนบุญล้านมันจะไม่เหมือนกัน มันจะไม่เหมือนกัน พอมันไม่เหมือนกันขึ้นมาแล้วทำยังไง เราก็จะต้อง ค้นหาว่าเราเราชอบอันไหน แล้วเราก็ไปใส่อันนั้นเลย แต่อย่างหลวงพ่อนี้เนี่ยชอบอย่างเดียวก็คือชอบอย่างนี้ ชอบอันนี้ แต่ว่าอันนี้นี่จริงๆลึกๆจริงๆเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่บังเอิญว่าคนที่เป็นพระศรีเมตไตรเนี่ยยัดเยียดให้หลวงพ่อ ก็คือเอาเอานี่แหละไป เดี๋ยวท่านตั้งความปรารถนาสมบัติพุทธเจ้า เออน้องก็เอานี่แหละไป จะได้ไปด้วยกัน ทีนี้สมบัติเนี่ยมันจะต้องไปด้วยกัน พอมานั่งพิจารณาขึ้นมาว่าเอ๊ะคนที่เป็นพระโพธิสัตว์ก็ดีเป็นมหาจักรพรรดิก็ดีเนี่ยตัวจริงๆของท่านเนี่ย ท่านจะไม่มาเกิดอยู่ในป่าอยู่ในเขาอยู่ในกระท่อมไร่กระท่อมนาหรอก จะต้องเกิดอยู่ในมหานครที่มันยิ่งใหญ่ รู้แล้วแหละ ไอ้ที่ท่านให้เรานี่ มาถืออันนี้แล้วก็มาเนี่ยแสดงว่าเราต้องมาก่อนท่าน พอมาก่อนขึ้นมาก็ต้องมาสร้างทานบารมีต้องสร้างฐานให้มันยิ่งใหญ่ พอสมบูรณ์เสร็จทุกอย่างปั๊บแล้วท่านก็มาแหละ ท่านก็จะมาทีหลัง แต่จะมารุ่นสาม แต่พอมารุ่นสามขึ้นมาเนี่ยหลวงพ่อก็จะเริ่มเชียร์พวกเชียร์พวกเหล่านี้แหละเชียร์เลย บอกว่าถ้ายังไม่ถึงมากถึงคนถึงอะไรต่างๆเนี่ยให้มาเจอท่านรุ่นสามนะ แล้วจะได้พูดคุยกับท่านรุ่นสามคือรุ่นสามเนี่ยเป็นรุ่นของชัยวรมันที่เจ็ด เป็นรุ่นของชัยวรมันที่เจ็ดเลยแหละ ที่ท่านจะมาทำการก่อสร้างมาอะไรต่างๆแล้วก็คือมาทำงานต่อนะ ชัยวรมันที่เจ็ดนั่นแหละคือพระศรีอริยเมตไตรตามหลักศาสนาพราหมณ์ แต่ว่าพระนี่เขาก็ไม่มีใครการันตีหรอก แต่ในพราหมณ์นี่เขาการันตี ถามว่าทำไมเขาการันตีเพราะว่าพราหมณ์เนี่ย คือหนึ่งเขามีความเชื่อ คำว่าพราหมณ์นี่ใหญ่นะ ฤาษีนี่ใหญ่นะแต่ชัยวรมันที่เจ็ดนี่ใหญ่กว่าพราหมณ์อีกนะใหญ่กว่าฤาษีอีก เลยเป็นเหตุทำให้พราหมณ์กับฤาษีต้องยอมเนี่ย เขาเรียกว่ายอมคารวะชัยวรมันที่เจ็ด ทำไมทำไมใหญ่จริงเนี่ยโอ้โหปราบพราหมณ์ไม่ได้หรอก เพราะว่าพราหมณ์หนึ่งเจ้าลัทธิสองอ้างคัมภีร์สามฤทธิ์มาก ข้อที่สี่ ต้องใหญ่จริงๆนะถึงพราหมณ์จะก้มหัวให้ ถ้าไม่งั้นโอ้โหพราหมณ์นี่เหยียบตายไม่เหลือซากหรอก อย่างกับเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ใครเราจะไปกดหัวพราหมณ์ได้ ใครจะไปปราบ พับไอ้เขาเรียกว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ จะต้องเป็นเลิศกว่า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอีกนะถึงจะไปปราบได้ เพราะว่าท่านบำเพ็ญมานาน บำเพ็ญมาเยอะ ถ้าพูดง่ายๆนี่ก็คือนะ เขาเรียกว่าเป็นรุ่นพี่พระพุทธเจ้าแหละแต่บังเอิญว่าพระพุทธเจ้านี้ ท่านดีกว่าเขาก็คือมีพุทธลักษณะ ที่พราหมณ์ไม่มีที่ฤาษีไม่มีแค่นั้นเอง แต่ในตามตำราเนี่ยในตามตำราเนี่ยเขาจะระบุเอาไว้เลยนะเขาจะระบุเอาไว้เลยนะ นิ้วอย่างนี้ รอยรอยธรรมจักรอย่างนี้เล็บอย่างนี้โอ้เขารู้ละเอียดเลยนะ อ่า พราหมณ์นี้เป็นบุคคลผู้รู้เขาเรียกว่ารู้ตำรา แต่ไม่สามารถที่จะได้เหมือนตำราที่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 รู้ได้ แต่ว่าพระโพธิสัตว์เนี่ย คือไม่ได้เรียนตำราไม่ได้มีตำราแต่ว่าได้ครองหัวใจที่มีตำรา ก็เลยเป็นเหตุทำให้พราหมณ์นี้เนี่ย ยอมจำนนเลย พอยอมจำนนขึ้นมาก็เลยมากราบเลยกราบเสร็จปั๊บก็เลยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เนี่ยจะได้เป็นพระพุทธเจ้า และในตำราของพราหมณ์นี้เนี่ยเขาจะรู้เอาไว้ว่าวัฏจักรของการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย เป็นวัฏจักรที่เมื่อถึงเวลาแล้วพระพุทธเจ้าจะมาอุบัติขึ้นเนี่ย ในในในศาสนาพราหมณ์เขามี ยังไงเขาก็มีเพราะดวงดาวมันโผล่เช้าโผล่เย็นเนี่ยเขาเรียกว่าดวงดาวพระโพธิสัตว์ดวงดาวพระพุทธเจ้านี่มีนะ แต่ว่ามันจะมีในศาสนาพราหมณ์แต่ในศาสนาพุทธไม่มี เพราะทำไมล่ะโอ้ยมัวแต่ไปนั่งฟังดวงดาวแล้วอะไรมันจะบรรลุสักทีไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลิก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 เลย มายุบหนอพองหนอพองหนอยุบหนอพองหนอดีกว่าสบายใจดีก็เข้านิพพานไป ก็เลยเป็นเหตุทำให้ แต่ในศาสนาพราหมณ์นั้นเนี่ยเป็นศาส คือเป็นศาสนาที่ยังไม่มีพระพุทธเจ้า ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ไม่มีใครเป็นนายพราหมณ์ ไม่มีใครจะกล้าสอนพราหมณ์ แต่พราหมณ์นี่ เขาไม่ได้มีงานการทำอะไรเขาก็นั่งฌานนั่งสมาธิไปถึงเวลาเขาก็นั่งมองแต่ดวงฟ้า ดวงอาทิตย์ไปดวงดาวไป ว่าจะมีดวงดาวพระโพธิสัตว์หรือว่าดวงดาวพระพุทธเจ้าโคจรมาเมื่อไหร่ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยเขาจะตั้งจิตอธิษฐาน ให้เพื่อนฝูงเขาให้ลูกหลานเขาเนี่ยจุติมาเกิดนะ เพื่อจะได้ฟังโอวาทของพระพุทธเจ้าและจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ตาม เขาเล็งถึงขนาดนู่นนะ ในที่สุด คนที่มีตบะมีบารมีมากไฟพงไฟพราหมณ์ลูกศิษย์พราหมณ์มากเนี่ยก็เลยบรรลุมากที่สุด แล้วลูกศิษย์พระนี่ก็ไม่ค่อยบรรลุอะไรนักหรอก ไม่ค่อยบรรลุ เอพระพุทธพระอรหันต์ พาลูกศิษย์ไปห้าร้อยคนบรรลุพร้อมกันห้าร้อยคนมันคงเป็นไปไม่ได้มั้ง จะมีแต่ลูกจะมีแต่ลูกศิษย์ของชฎิล ลูกศิษย์ชฎิลนี่บรรลุพร้อมกันเลยนะ เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่าอาจารย์ของอาจารย์ของชฎิลเนี่ย ท่านก็รู้ว่าเออดวงดาวพระพุทธเจ้าจงวัดขึ้นมาเลยอธิษฐานเลยให้ลูกศิษย์เนี่ยมาเกิดเลย ข้าทาสบริวารมาเกิดพอมาเกิดพระก็ไล่เรียกอันนี้ที่เขานี่ พักหนึ่งขึ้นมาปั๊บ ก็มาเป็นลูกศิษย์ ท่านก็ฝึกไปอย่างนั้นแหละฝึกเพื่อคอยคนที่มีบุญเนี่ย เขาเรียกว่า มาควักเอากิเลสตัณหาอุปทานออก เพราะบุคคลเหล่านี้กิเลสน้อยเสียเหลือเกิน เขาเรียกว่ามีความอยากก็มีเพียงแค่คำรอคอยแต่ไม่ได้มีความอยากสร้างบ้านสร้างเรือนหรอก ในที่สุดพอพระพุทธเจ้าแสดงธรรมะปั๊บเดียวแค่นั้นบรรลุเลยห้าร้อยคน พอห้าร้อยคนแล้วปั๊บก็แค่โกนหัวจีวรก็มีอยู่แล้วเพราะจีวรฤาษีก็มีอยู่แล้ว ก็เลยไปสำนักเลย ไปสำนักเชตวันเลย ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปโปรดเลย ไปโปรดพุทธบริษัทเลยแสดงธรรมะเอาจริงๆจังๆเลย เพราะว่าพื้นฐานท่านมีอยู่แล้วไง อันนี้ก็คือลักษณะ แต่ทีนี้ กลุ่มแม่ทัพ กลุ่มผู้มากในบารมี ท่านบรรลุธรรม แต่กลุ่ม ที่ขาดคำว่าทานบารมีเนี่ยก็อยากจะบรรลุคือกันนะ อยากจะบรรลุคือกัน ในที่สุดสวรรค์นี้เนี่ยก็เลยต้อง สั่งให้ อัครอภิมหาบารมีเนี่ยสิบคนเนี่ย ลงมาเกิด หนึ่งเมืองโกสัมพีหนึ่งคน เชตวันสองคน ราชคฤห์กี่คน แล้วก็อะไรแถวๆนี้แหละ สิบคนเลยเอาเอาสิบคนเลย ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มั่งคั่งในทรัพย์สมบัติเลยเพื่อรองรับ คนประมาณสี่ห้าล้านคนเลย บางคนก็เอาไปเลยสามหมื่นคนบางคนก็เอาไปแสนคนไป บางคนก็เอาไปล้านคนเลย เอาไปเพื่อรองรับ แต่บุคคลเหล่านี้ ไอ้ที่ว่าอยากบรรลุธรรมเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาอยากจะบรรลุธรรมอย่างเดียวนะแต่เขาอยากจะหนีความอัตคัดขัดสนในชีวิต เพราะรู้ว่าการบรรลุธรรมเนี่ยได้รับการยกย่องจากพวกเศรษฐีมหาเศรษฐี ได้กินอร่อยได้ชั้นอร่อย แต่พอบรรลุจริงๆขึ้นมา ก็เลยอุปสมบทบวชเลยพอบวชขึ้นมาประกอบ เป็นที่กล่าวขานเป็นที่ยกย่อง แต่คนเนี่ยที่จะมารองรับพระอรหันต์เหล่านี้ จะต้องใช้บุญบารมีจำนวนมาก ไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชัง ถ้าเทวดาไม่สงสารข้าจะสงสารเอง เคยมีพระอยู่บางบางรูปนะในพุทธประวัติเนี่ย แต่ก็ว่าท่านไม่เคยสร้างทานไงไม่รู้ ท่านไม่เคยได้อาหารกินสักครั้งหนึ่งนะ อิ่มก็ไม่เคยอิ่มนะ เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรเราก็งงคือกันแหละ หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่า เขาต้องการที่อยากจะ ชี้ให้เห็นว่านี่คือวิบากกรรมในอดีตชาติของพระอรหันต์รูปนั้นนี้ ที่อยากจะบันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎกนะ บรรลุเป็นพระอรหันต์ขนาดนั้นแล้วไปหากินไปหาชั้นกุฏิพระอรหันต์ด้วยกันจะเป็นไรไปนะ จะคิดมากไปทำไม ก็ในเมื่อบรรลุไปแล้วเนี่ยแต่อะไรเป็นเหตุล่ะ คือข้อที่หนึ่ง ในหลักของพระไตรปิฎกนี้เนี่ยจะต้องบัญญัติจะต้องบรรยายเอาไว้เกี่ยวกับเรื่อง เหตุและผลในเรื่องวิบากทั้งหลายในเรื่องทานบารมี ในเหตุที่เทวดาเนี่ย ปิดอะไรต่างๆปิดหูปิดตาคนเลยไม่ให้เห็นพระองค์นี้เลย เพื่อจะได้ ให้คนทั้งหลายเนี่ย ฉุกคิดขึ้นมาว่าเฮ้ย ถ้าจะไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องกุศลเนี่ยก็ไม่ก็ไม่ว่าหรอกแต่เองก็ต้องเชื่อนะว่าสังขารก็เองยังไม่ตายวันนี้เนี่ย ยังไงเองก็ต้องดิ้นรนหากิน และเองเชื่อนี่ว่า เองจะไม่มีวันลำบาก เองจะไม่มีวันลำบากอ่ะ ขนาดหมารวยๆเนี่ยหมาคนรวยๆเนี่ย ได้นั่งนอนห้องแอร์อยู่ แต่วันหนึ่งหมามันแก่ขึ้นมามันไม่น่ารักเหมือนไอ้หมาหนุ่มๆเนี่ยบางทีก็อาจจะไปโยนทิ้งสนามหลวงก็ได้ ใครจะไปเชื่อ อ่า ก็เพื่อมันแก่เกินกว่าที่คนมนุษย์เขาจะเสน่หาแล้ว เฮ้ยยังไงก็เชื่อเรื่องบุญไว้บ้างนะ อ่า ฉะนั้น คำว่าบางอย่างมันมีเหตุผล เขามีเอาไว้เพื่อสอน มีเอาไว้เพื่อ การันตีไว้ว่า ถ้าตราบใดที่สังขารคนเราเนี่ยตัวเราเองเนี่ยมันยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางหรือว่ามันยังไม่สิ้นอายุขัยเนี่ย อะไรมันก็ไม่แน่นอนสักอย่างหรอก อะไรก็ยังไม่แน่นอน วันนี้เราทำความดี เจ้านายก็รักใคร่เอ็นดู แต่วันต่อไปเนี่ยความดีมันไม่สามารถจะจะจะได้นะ ถ้าเกิดวันดีคืนดีเจ้านายไปติดหนี้ติดสินเขาต้องการอยากได้เงิน อยากได้เงินใต้โต๊ะหรอ อ้าวเฮ้ย พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำแล้วนะทำไม เพราะว่าไอ้คนหนึ่งมันมันจะมาทำ เขาก็ไล่คนหนีออกไปเขาก็เอาไอ้คนที่ให้ใต้โต๊ะเขาที่ก็เพราะว่าเขาเขาเดือดร้อน เขาเดือดร้อนเขาก็ต้องเอาเงินก่อน ส่วนความดีอะไรต่างๆช่างหัวมันคอยไปแก้กันข้างหน้าวันนี้เอาตัวข้ารอดก่อนเถอะสบายใจดี ฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เนี่ย บางครั้ง ทำยังไงก็แล้วแต่ ไอ้ที่เราเล่ามาที่กล่าวมาเนี่ยอย่าให้มันลำบากถึงถึงคำที่เหมือนกับเราเหมือนเราเล่าอ่ะ เพราะการเล่ามันคือละคร การเล่านี้มันเป็นเรื่องนวนิยายมันเป็นตัวละครที่สมมุติว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ แต่ขออย่างเดียวให้มันเป็นเพียงแค่ตัวละคร แต่เราอย่าไปเป็นเหมือนกับไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวละครที่สมมุติขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ถ้าสมมุติขึ้นมานี่เละเลยนะ ถ้าลำบากนี่ลำบากลำบากเอาตายนะ ที่สำคัญที่สุด ถ้าจนตลอดไปก็ไม่มีใครนินทาหรอกแต่รวยแล้วมาจนนี่เขานินทาเนี่ย เข้าใจไหม ฉะนั้น ถ้าจนตลอดนี่นะ เขาไม่มีใครถามหรอกแต่ถ้ารวยแล้วมาจนคนจะถาม ถามถึงเหตุผลถามถึงเป้าหมาย แต่ถ้าไอ้จนแล้วไปรวยไอ้นี่คนก็ถามด้วยกันนะแต่มันถามแบบมีเกียรตินะ มันถามแบบไม่เย้ยหยันนะ เราน่าจะเลือกเอาไอ้ตัวนี้แหละ เออ ดีแล้วมาตกระกำลำบากนี่อย่าไปเอาเลย ถามอย่างเดียวไม่พอแถมยังเย้ยหยันเราอีก เออแถมยังเน็บแนมเราอีกไม่ขอท่า ฉะนั้นตัวเลือกตัวละครบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ก็อย่างที่หลวงพ่ออธิบายให้ฟังว่าอะไรไม่เกินทานบารมี ทำเอาไว้ก่อนทำเอาไว้ก่อน อย่างน้อยๆเราจะได้เลือกเอาว่าเออเราเป็นตัวละครตัวนี้นะตัวนี้นะ อย่างหลวงพ่อเนี่ย อืม ที่หลวงพ่อมานั่งเล่านั่งบรรยายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อนี่ ชอบฝัน เขาเรียกว่าลักษณะเพ้อฝันแต่มันเพ้อฝันแบบธรรมดาเพ้อฝันแบบ แบบไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะ ไม่ได้ไปชดชีวิตนะ เพ้อฝันในลักษณะอย่างนั้นอย่างยกตัวอย่างอ่าหลวงพ่อทำนาอยู่ตรงเนี้ย ทำนาไปทำนามา ไอตอนทำนานี่มันไม่ฝันหรอกเพราะว่ามันมันจะต้องทำนาให้เสร็จมันจะต้องไถควายให้เสร็จ พอจะเลิกไถงัวไถควายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาควายไปเลี้ยงไว้ในป่าอยู่ทางโน้น ช่วงที่มันไม่มีภาระเนี่ย เราก็มีความฝันนะ ฟังวิทยุ ฟังวิทยุว่ามันมีคนที่พลัดหลงหลงหลงไปไปเจอเมืองทิพย์เมืองโบราณเมืองนั่นเมืองนี่มีทรัพย์สมบัติมากมีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย พอพูดอยู่แค่นั้นขึ้นมาเราได้ฟังแค่นั้นขึ้นมา ทำไมเราเนี่ย มันอยากจะเป็นไอ้คนนั้น อยากจะเป็นไอ้คนไอ้ไอ้ไอ้ที่มันอยู่ในนิทานน่ะ ถ้าอยากจะเป็นคนอย่างในนิทานมันคงจะสนุกเนาะ อยากจะไปรู้ว่าโอปราสาทราชวังเนี่ยในเมืองนั้นใหญ่โตขนาดไหน แล้วเราลุกเข้าไปได้สักคนหนึ่งเนี่ยคนมันจะคนมันจะทึ่งเราหรือเปล่าหรือว่ามันจะอะไรคุ้มค่าเราอะ แต่มันคงจะไม่อะไรคุ้มค่าเราเนาะเพราะว่าไอ้คนที่รุดไปในโลกทิพย์โลกวิญญาณโลกที่มันความมั่งคั่งเนี่ยมันน่าจะเป็นคนมีบุญแล้วมันมันไม่ใช่โจรคนขโมยอะไรหรอก มันน่าจะมีบุญบารมีอ่ะ เราเคยฟังแต่นิทานที่มันเคยคนเล่าให้ฟังเนี่ย ตอนสมัยตอนเป็น ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยใหญ่ๆแล้วนะ เออ เด็กน้อยขนาดนั้นมันฝันอย่างนั้นเนี่ย มันไม่ได้ฝันว่าโอ้จะต้องทำงานทำการเก็บปัจจัยเงินทองอย่างนั้นก็ไม่เอา ฝันไม่โอ้ไม่ได้ไม่ได้ลำบาก มันลำบาก ฝันไอ้ที่ว่ามันดีๆสักหน่อยหนึ่งเถอะฝันไอ้ที่ว่ามันสบาย มันมันมันไม่ต้องไปลงทุนมากไม่ต้องไปลงแรงมาก แต่เชื่อไหมว่าพอมันฝันนี่มันติดเป็นนิสัยเด้อ พอมีอยู่วันหนึ่งหลวงพ่อนี่ไปพนมรุ้ง พอไปพนมรุ้งขึ้นมาเดินไปบันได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 พอไปถึงไอ้นั่นนะ ไปถึงลานนะลานเจดีย์ไอ้ลานปราสาทเพราะนั้นมันมีสระอยู่สองลูกคนละฝั่ง <coughs> ปรากฏขึ้นมาว่า ปรากฏขึ้นมาว่ามันไปยืนจังก้านะ ไปยืนจังก้าทำตัวมันเหมือนกับว่าเรานี่เป็นเจ้าพ่ออย่างนั้นแหละ เออแล้วในใจเนี่ยมันพุทธคิดขึ้นมาว่าเฮ้ย กูอะ มาตามคำมั่นสัญญาแล้วนะ แล้วพวกมึงว่ายังไงพวกมึงไปอยู่ที่ไหนกันหมด เดี๋ยวนะ กูจะพาพวกมึงเนี่ย ไปสร้างนั่นสร้างนี่ให้ยิ่งใหญ่ อยู่ๆไอ้ความคิดตัวเนี้ยมันพุทธขึ้นมาน่ะ มันพุทธขึ้นมาตลอดไอ้ไปพิมายมันก็พุทธขึ้นไอ้ไปนั่นก็พุทธขึ้น แต่พอไปไปมามาไปปราสาทไอ้หลังหนึ่งไอ้ปราสาทเมืองตรงเมืองต่ำขึ้นมา ไปไปมามันก็ไปนั่งเด้มันไม่ใช่นั่งสมาธิหรอกมันมันนั่งคัตมาธิเนี่ย ถ้านั่งสมาธิเนี่ยรู้สึกว่ามันจะผอมบารมีจะผอมต้องนั่งคัตมาธิ นั่งคัตมาธิแบบเจ้าพ่อนะ ทำตัวแบบเจ้าพ่อเจ้าพ่อเลยนะนั่งคัตมาธิ มันเหมือนก็จะเรียกอะไรไม่รู้มันเหมือนก็จะเรียกความเชื่อมั่นในอดีตชาติไงไม่รู้ มันเหมือนกับว่าเราจะใช้พลังจิตบางอย่างนี่ คือไปให้พวกเราวิญญาณทั้งหลายรับรู้ว่า เราคือนายเนี่ย เราคือเจ้าชีวิตพวกนั้นเนี่ย เราคือเจ้าวิญญาณ ไปอย่างเนี้ย มันเป็นเรื่องแปลกนะ ตั้งแต่หลวงพ่อยังไม่บวชนะยังยังยังทำนาอยู่อะ มันจะเดินวนเวียนจะมีความคิดอยู่อย่างนี้ แต่ใครจะไปเชื่อว่า ใครจะไปเชื่อว่ามันมีอยู่วันหนึ่ง มันมีอยู่วันหนึ่ง หลวงพ่อ กำลังสร้างสะพานอย่างนั้นนะสร้างสะพานไปตรงนี้ พอสร้างไปสร้างมาปั๊บเนี่ยกำลังตรงไป มันบางมันนึกไง แต่ได้ยินเสียงอะ วันนั้นน่ะ จำจำวันนั้นได้ไหมอะ วันที่ อยากจะเดินทางเข้าสู่พระนครที่ยิ่งใหญ่ แบบสง่างามแบบยิ่งใหญ่แบบอลังการเนี่ยจำจำคำพูดวันนั้นได้ไหม วันนั้นเนี่ยที่พูดเอาไว้ที่นั่นที่นั่นเนี่ย และอยากจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยยังจำคำความรู้สึกเก่าๆนั้นได้ไหม ถ้าจะเอาความรู้สึกอันนั้นเนี่ยมาเปรียบเทียบในปัจจุบันเนี่ย มันใกล้เคียงไหม คือเขาจะทวนให้เราเนี่ยเขาจะทวนไปทวนมา เชื่อไหมว่าปรากฏว่าไอ้ที่มันพูดเล่นพูดหัวแล้วมันนึกเล่นนึกหัวเนี่ยจริงๆแล้วมันมันต้องมีอะไรซูนใจให้เราพูดนะ มันน่าจะมันน่าจะมีอะไรแหละซูนให้เราพูดอย่างนั้นคิดอย่างนั้นนะ เออ ไปไปมามาแล้วก็มันคิดว่าเออในปัจจุบันนี้เราไม่สงสัยสิ่งนั้นแหละ แต่ว่า มันจะมีอยู่อย่างเดียว ที่ ทำให้มันเป็นอย่างนั้นได้คือหนึ่งบุญเก่า กุศลเก่า แต่พอตมานับบุญบุญเก่ากุศลเก่าแล้วโอ้โห ถ้าใครอยากจะ อยู่ในลักษณะอย่างนี้ หนึ่ง อย่าปฏิเสธเรื่องทาน อย่าปฏิเสธความทุกข์อย่าปฏิเสธความลำบากอย่าปฏิเสธว่าตัวเองนี่ คือเสียรู้ใคร แล้วก็ ทำไปแล้วได้อะไรขึ้นมาว่า มันไม่ใช่มั้งอย่างนั้นอย่างเงี้ยไปเปรียบเทียบไม่ได้ ไปเปรียบเทียบไม่ได้แล้วมันจะมาทวนกระแสมันจะมาสอนเราอยู่ตลอดเวลา มันจะสอนให้เราเนี่ยมันจะมาย่ำให้เราเนี่ยเกิดความเคว้งคว้างสงสัย และก็เลิกล้ม ความปรารถนาความตั้งใจอะไรใหญ่ๆ อย่างเงี้ย แล้วเราก็ แล้วเราก็จะไปสมมุติตัวเองว่าการตั้งความปรารถนาการเพ้อฝันอย่างนั้นเป็นของจริงแต่แท้ที่จริงมันไม่ใช่ เพราะสมบัติมหาจักรพรรดินี่มันจะว่าด้วยสองลักษณะว่าด้วยผู้ถือครองกับว่าด้วยผู้อาศัย ไอ้ว่าด้วยผู้ถือครองเนี่ยโอ้โห เขาจะมี ลายเซ็น ของการสร้างเนี่ยทุกตารางนิ้วเอาไว้เลยเลี่ยงไม่ได้เลยนะ เลี่ยงไม่ได้ด้วย เลี่ยงไม่ได้ด้วยเขาจะมีลายเซ็นของเขา เพราะทำไมเช่นนั้น จะได้จะได้เป็นบุคคลผู้มีบุญ ได้บุญได้ได้ได้เป็นผู้มีบุญอย่างเดียว แต่มันไม่ได้หลักฐาน แต่มันไม่ได้ที่ยืนหรือว่าไม่ได้ที่รองรับ เป็นอย่างกรณี เอในสมัยโบราณเขาว่าพระองค์นั้นองค์นั้นนี่ ท่านเป็นผู้มีบุญจักบ้านท่านอยู่กันไหน วัดของท่านก็ไม่เห็น อย่างเงี้ยอย่างฟาโรห์นี่เขาไม่ได้มีบุญ แต่ทำไมห้าสามพันปีแล้วยังอยู่เลยเนี่ยอ้าวทำไมมันไม่ล่มสลาย ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉะนั้น คำว่าบุญ กับความว่าฟ้าดินยอมรับเนี่ยมันจะมันจะต้องไปด้วยกันให้ได้ พอมันไปแล้วมันก็จะได้มีหลักฐานมีอะไรต่างๆปรากฏอย่างมากมายมหาศาล แล้วต่อจากนั้นเนี่ย อีกคราวนี้ จริงเลย นะ อย่างฟาโรห์นี่ไม่ได้มีใครยอมรับนะ แต่ว่าบ้านฟาโรห์มาเป็นอมตะแค่นั้นเลย ไม่ได้มีใครยอมรับหรอกในพระไตรปิฎกไม่ได้ยอมรับนะแต่บังเอิญว่าทำไมบ้านฟาโรห์มันใหญ่โตมโหฬารมันใหญ่จนถึงกับขนาดแบบว่า ฝนตกมากี่ร้อยปีกี่พันปีเนี่ยมันไม่มันไม่ถล่มทลายสักทีมันก็อยู่มันตั้งคุกอย่างนั้นแหละ ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีแหละ ใครไปใครมาโอ้โห แล้วมันก็จะมีใหญ่สุด ใหญ่กลางใหญ่เล็ก แล้วก็ใหญ่แบบกระจอกกระจอก ใหญ่สุดก็คือพวกกลุ่มฟาโรห์ ใหญ่กลางนี่ก็พวกไอ้มายา ใหญ่เล็กๆนี่ก็ไอ้ไอ้สโตเฮนน่ะไอ้ตัวน้อยๆอ่ะ ไอ้ตัวรูปปั้นน่ะแก๊กๆเอาไปตั้ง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 เอาไว้เอาไปสักร้อยกว่าตัวก็พอละ ไม่ต้องขนกันมาแบบเป็นสิบล้านก้อนหรอกมันยุ่งยาก อันนั้นเรียกว่าใหญ่เล็ก คือไม่ต้องไปทำหน้าตาให้มันแบบพิถีพิถันมากทำแบบลึกๆกือขึ้นมาเลย ไอ้